สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราพาทุกท่านมา อยู่ที่ ศูนย์อาหารและของฝากนะครับแม่บัวคำครับอยู่เส้นท่าเรือจะไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับโดยระหว่างเส้นทางนะครับเราก็ผ่าน ศูนย์อาหารแม่บัวคำนะครับเราก็ได้ทำการแวะ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ พาทุกท่านนะครับมาชม บรรยากาศนะครับในร้านว่ามี อาหารนะครับมีสินค้าประเภทใดบ้างนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับสนใจ อยากจะแวะ ที่ร้านอาหารจุดพักรถนะครับมีห้องน้ำสะอาดกว้างขวางนะครับใหญ่โตนะครับเพียงพอนะครับสำหรับ หลายๆท่านนะครับส่วนนี้คือ รถทัวร์ของเรานะครับที่เราใช้เดินทางมานะครับบริษัทดวงชัยภูมิทัวร์ นะครับ เราไปชมบรรยากาศ ภายในศูนย์อาหารกันเลยครับ ครับสำหรับภายในศูนย์อาหารนะครับ เราเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นในโซนนี้นะครับก็จะเป็นร้านของฝาก ร้านของฝากก็จะเป็น ขนมนะครับอาหารแห้งต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้า นะครับเสื้อผ้าของฝากจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ มีไซส์ต่างๆ นะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อมัดย้อม หมอนนะครับหมอนรองคอ อันนี้เป็นหมอนรองคอ นะครับมี ครับก็ แต่ก็มี คณะกรุ๊ปทัวร์นะครับกรุ๊ปที่มาด้วยกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมอน <coughs> นะครับสำหรับบริเวณที่ นั่งทานนะครับนั่งทานอาหาร นะครับก็จะเป็น มีโต๊ะนะครับไปรับรองบริการมากมายเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอาหารครับมีหลายร้านนะครับมีหลายร้านให้เราเลือก มีหลายร้านให้เราเลือกเลย นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น คูปองนะครับเราเข้ามาเราต้องทำการแลกคูปองก่อนนะครับนี่นะครับมีเจ้าหน้าที่สาวสวยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นร้านกุ้งอบวุ้นเส้น ไข่กระทะนะครับ ต้มแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเกาเหลาข้าวเปล่าข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ
มีโจ๊กนะครับเกาเหลาเลือดหมูข้าวราดแกงครับ แล้วก็ทางนู้นก็เป็นกาแฟไข่ลวกนะครับ
มี ข้าวราดแกงนะครับมีอาหารหลายอย่างเลยนะครับ
ข้าวราดแกงครับ
ข้าวราดแกงก็มีนะคะ
ต้มเลือดหมูแล้วก็โจ๊กครับไข่กระทะก็มีนะครับ
ครับ เช้าอย่างนี้คนยังไม่เยอะครับคนยังไม่เยอะ คนยังไม่เยอะ ครับอันนี้เป็นราดหน้าหมูหมักยำวุ้นเส้นสุกี้ทะเลนะครับ หอยทอดผัดไทย ก๋วยจั๊บนะครับ ข้าวต้ม ข้าวคลุกกะปิขนมจีนก็มีนะครับ ก็มีหลากหลายร้านนะครับ มีหลากหลายร้านวันนี้นะครับจะเป็น กาแฟไข่ลวกนะครับกาแฟไข่ลวก กาแฟไข่ลวก โอ้
รับอะไรดีคะกาแฟไหมคะ
กาแฟไข่ลวก มีกล้วยปิ้งนะครับ ตรงนี้ อันนี้ขนมถ้วยนะครับโอ้ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับขนมถ้วย ครับบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับท่านที่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะ นะครับแวะได้นะครับเส้นท่าเรือไปจังหวัด กาญจนบุรี นะครับ ที่พัก รถริมทาง ครับที่พักรถริมทาง กว้างขวางครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง สถานการณ์โควิด ก็ คนก็จะน้อยสักนิดนึงนะครับ เราก็มา เดินทางมาเที่ยวนะครับแล้วก็ ใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆเซฟตัวเอง ให้ดีนะครับ ก็มีกาแฟนะครับ กาแฟ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านนะครับที่เป็นร้านของฝากกัน นะครับ เอาไปดูข้างในร้านของฝากนะครับ นี่ก็จะมีของฝาก นะครับเป็นของ เป็นเสื้อผ้านะครับเป็นเสื้อผ้า เป็นหมอนนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ขนม ครับของฝากต่างๆ ก็เหมือนร้านของฝากทั่วๆไปนะครับ เหมือนร้านของฝากทั่วๆไป นี่หน่อไม้ อันนี้เป็นเห็ดครับเห็ด นะ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นขนม นะครับเป็นขนม เป็นข้าวแตน นะครับ ขนมเป็นข้าวแตน ครับ มันเทศ ม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำ มะพร้าวนะครับ ครับก็ นำเสนอนะครับ จุดพักรถสถานที่พักระหว่างทางนะครับห้องน้ำ กว้างขวางนะครับแม่บัวคำนะครับร้านของฝากแม่บัวคำนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตาม นะครับชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับร้านของฝาก แม่บัวคำนะครับจังหวัดกาญจนบุรี นะครับทุกท่านผ่านไปผ่านมานะครับเชิญ แวะ ใช้บริการ นะครับเชิญแวะใช้บริการได้ นะครับ เชิญแวะใช้บริการได้ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ สำหรับ ทุกท่านที่ให้การ รับชมนะครับคลิปของบ้านสวนเศรษฐีนะครับขอบคุณทุกท่านครับ